สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Dino Overhaul กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอสัตว์ที่เราจับมาเมื่อเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับเมื่อวันนั้นโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยเมกาทีเรียมตัวนี้ครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราสามารถใช้ที่ขี่อะไรได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าไอเมกาทีเรียมตัวเนี้ยมันสามารถใช้อะไรได้บ้างโอเคเรามาดูกันเลยโอเค saddle ตัวนี้ใช่ไหมโอเคเลยครับสรุปว่าไอตัวนี้มันไม่มีที่ขี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปกันเลยครับโอเคไปโอ้สุดยอดไปนี่คือเมกาทีเรียมที่สวยงามมากๆเลยครับตัวนี้เป็นมุมหันที่แบบว่าดูโอเคมากครับตัวนี้สวยงามสวยงามครับสวยงามมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับทางที่เราจะออกนะครับเราก็จะออกประตูนี้บ่อยครั้งเลยครับโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูพลังของมันกันเลยครับ โอเคพลังของมันได้อะไรมาบ้างวะได้อะไรบ้างเนี่ยโอเคนี่เรียกอะไรอะ otter เหรอนี่มัน otter อะไรอะอ๋อมีฟีล็อกด้วยนี่หว่า โอเค นี่ raptor นี่ ออกไปไกลๆซะ นี่ otter อะไรพวก prime ครับ prime otter ด้วย ปิรันย่าปิรันย่าฮะปิรันย่ายังไง เออนั่นแหละตาย ฮะไอ้ raptor หนีหนีเหรอฮะ รังแกชาวบ้านอีกแล้วรังแกชาวบ้านอีกแล้วฮะ ไม่เข็ดไม่จำ โอเค เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ ไอ้นี่ท่าทิศเหรอ มาเลย ยังไงยังไงยังไง วกวนไปวนมาเอ้ยตายซะ ดูดิว่าไอ้ตัวนี้มันเลเวลเท่าไหร่วะถ้าเลเวลน้อยก็ฆ่าเลย เลเวลไม่ถึง100ครับฆ่าก่อนโอเค ฆ่ามันซะ พาราซอเด็กด้วย นอนอีกแล้วเหรอทำไมมันนอนบ่อยจังหือ แสดงว่าเราเดินทะลุเนี่ย หินนี่ทะลุไปเลยครับโอเค อ๋อสลายไปเลยนี่หว่า ไอตัวนี้มันเหมือนทำค่าสลายได้ครับ โอเค มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย เรียกสมุนไม่ได้เหรอลูกสมุนของมันเป็นหมีนะครับโอเค ก็ไม่รู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ผมดูแล้วมันสามารถวิวัฒนาการได้เลยนี่หว่าไอเมกาทีเรียมตัวนี้ โหดมากครับมันชื่อว่า Special Panda ว่าไงสไปโนเข้ามา สีม่วงเหมือนกัน แต่น่าจะตายไปซะ โวลานาซอ ตาย โอเค ฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังเลยครับตอนนี้อ๋อบาริโอนิกตายยังมีสายฟ้าอยู่ครับ สุดยอดเลย นั่นไงธาตุสายฟ้า เจอแล้วครับตัวนี้ ยอดเฮ้ย ใกล้กับตัวอะไรอ่ะ เนี่ยพอเวลาเดินนะครับผมรำคาญมากเลย มันไม่สะใจอ่ะตรงที่หินมันแตกนะครับมันเดินแล้วหินมันเหมือนสลายยังไงไม่รู้อ่ะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเฮ้ยเอเปกนุกหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เอเปกนี่หว่า แต่เหมือนจะตัวสูงมากนะครับ โอเค มาเลย ตัวนี้มันยังไงเนี่ย เฮ้ยพาราซออะไรอ่ะ อ๋อเป็นไอ้นี่นี่หว่าเป็นพาราซอไฟครับ โอเค น่าจะเป็นของพาราดอสนะพาราซอไฟตัวนี้ ว่าไงตายผมคิดว่าสัตว์นะมันมาเกิดดีขึ้นนะครับหลังจากผมลงเอนทานอลนะครับโอเคสัตว์มันมาเกิดดีขึ้นมากเลยอ่ะ ตรงนี้มีลูกสามเขานี่ มันอยู่ตรงไหนวะ ถ้าเราเปิดกล้องดูครับ ลองเปิดดูเลยครับผมจำได้ว่ามันจะมีลูกสามนั่นอะไรอ่ะ ว่าไงตายซะ อยู่ใกล้ๆกับพวกเอเลน่าครับลูกสามเขาตัวนี้ โอเคปะ นี่อะไรทำอะไรฮะ เอเปกดีโลเปล่าดีโลธรรมดาครับตัวนี้ นี่อะไรอ่ะ ไอตัวนอนได้ ถูกมา ตาย ไอขี้เกียจ นอนอยู่ได้ แต่ตอนคืนมันโหดมากเลยครับไอตัวนี้ ว่าไงคอยาวตายแล้วเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ มันเหมือนกับสัตว์ล่องหนเลยครับตัวนี้ทีเล็กเหรอมันเป็น ghost นี่หว่าเป็นทีเล็กผีนี่ครับเฮ้ยน่าจับนะ มีเนื้อน่องตัวนี้พอดีเลยอะอะไรเต่าอะไรอะ อ๋อไอ้นี่นี่เองมันน่าจะชื่อว่าเนโอลิทิกนี่หว่า อยู่ดีไอ้ตัวนี้ก็มาเกิดเฉยเลยครับไอ้ทีเล็กล่องหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงด้วยลูกดอกเอนโดนากิเลย เดี๋ยวไว้ไกลๆก่อนครับสไปโนตัวนี้มาอีกแล้ว รำคาญเว้ยตาย ฟาร์มเนื้อด้วย มันเกะกะครับโอเคมาเลย เดี๋ยวผมจะเอามันไว้ไกลๆก่อนพี่ผมมาแตก ไว้ตรงนี้แล้วกันใช้ลูกดอกไอ้โนนากิกันเลยอยู่ไหนแล้วไปไวชิบหายเลยว่ะนู่นว่ะนู่นว่ะอะไรอ่ะ อ๋อคิตันไวเวิร์น เฮ้ยอยู่ดีมันหายไปเลยครับหายเฉยนั่นหรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้วครับ มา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 ยิง ลูกดอกขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ลูกดอกของเอนโนนากิโอเค มันจะยิงดีกว่าไอ้ลูกดอกของพาราดอสอีกครับไอ้ตัวนี้ มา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  ยิง โอเค ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แน่นอนอยู่ไหนละอยู่ไหนละ กำลังตามมาครับกำลังมาครับยิง เรียบร้อยแต่ยิงเรื่อยๆครับ มาไหมมาไหม ไม่ต้องละลูกดอกเอนโนนากิขอยิงดีโลสักทีนึงเหอะ เออไป เดี๋ยวเราจะทำการจับมันเลยครับโอเคสุดยอดเลยดูดิโอเคครับในที่สุดเราก็จับทีเล็กตัวนี้ได้แล้วเป็นทีเล็กล่องหนอย่างดีด้วยครับตัวนี้ โอเคมึงกลับบ้านไปเลยโอ้ดูลวดลายของมันสิครับไปกลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้าน โอเคในที่สุดเราก็ได้ของดีมาแล้วครับ มันอยู่ใกล้ๆบ้านก็โอเคแล้วไป ว่ายน้ำไปเลย พอใส่ชุดนี้แล้วว่ายน้ำไวมากเลยครับตัวนี้ โอเคไป สุดยอดเอ้ยแสดงว่าก้อนหินมันบั๊กแบบนี้นี่หว่า เวลาเรียกนี่มันไม่มาเดี๋ยวลองเรียกใหม่ดูดิ อ๋อนี่มันเป็นการฟาร์ม กด C กด X กด Z กด Q ไม่มีอะไรเลยครับ ว่าไงตาย มาริโอนิก มาริโอนิก เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเว้ยเฮ้ย ว่าไง ตายซะ ฟาร์มเนื้อด้วยเฮ้ยฟาร์มไม่ได้เว้ยเฮ้ย หรือฟาร์มได้ก็ไม่รู้อ่ะไปสุดยอดเลยเราจับ T-Rex ตัวนั้นได้ด้วยนี่มัน Quetzal นี่หว่า Quetzal อะไรอ่ะอ๋อ Legendary Quetzal นี่หว่า ว่ายังไงเฮ้ย มากี่ตัว ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่105มาเลย มาสู้กันว่าไงหมีเนี่ยทำไมพวกมันถึงเรียกลูกสมุนมาได้วะเข้ามาดิเข้ามาเลย ยังไงฮะยังไงยังไงยังไงฮะยังไง ยังไงเล่า ตายซะ มาริโอนิกยาเสือก ตายนั่นคือสไปโนไฟนี่หว่าไฟของ Eternal นี่หายากมากเลยครับแต่ตัวนี้เลเวลน้อยมาก จงตายซะสายฟ้าล่ะสไปโนสายฟ้าก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหม ตีกับมาริโอนิกสายฟ้าด้วย โอเคตาย ว่าไง ฮะ ตายสิเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนแหลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ เกิดที่อะไรขึ้นวะ นั่นอะไรอ่ะแฮกคีอะไรแฮกคีธรรมดานี่ครับ อ๋อมีลิงไอ้นี่ด้วยเป็นพวก Apex ว่า Apex ลิงหรือเปล่าอิลลิสลิงครับ ลิงอิลลิสด้วยเออตายสามเขานี่เลเวลดีเปล่าวะ Eternal สามเขาตายซะ เลเวลน้อยเฮ้ยตายว่าไงเล่า raptor ตายซะ ตบปิวเลยครับตัวนี้อะเลเวลเท่าไหร่ Mister Cracker เลเวลขนาดนี้เดี๋ยวผมจะจับด้วยไอ้นี่เลยกัน ยิง โอเค สลบแล้วครับ Mister Cracker นี่หายากมากเลยครับเลเวลขนาดนี้โอเคเดี๋ยวเราจะทำการจับมันเลยครับในที่สุดเราก็จับ Mister Cracker ได้แล้วกลับบ้านกันเลย โอเค กลับบ้านแล้วครับตอนนี้ มาอยู่ไหนแล้ว นามา raptor อะไรอะ เลเวลเท่าไหร่วะ เลเวล20ตายซะ โอเคไปพาราซอทำไมถึงไฟไหม้อะ นี่มัน raptor ของเอนโนนากินี่หว่า เฮ้ยเลเวล200กว่าเลยครับตัวนี้โดโดอะไรวะ Apex โดโดนี่ raptor ว่าไงตายซะ เนี่ยมันวกไปวนมาทำไมวะเออ วกไปวนมาใช่ไหมตาย เอ้ย เนี่ยวงการเลี้ยวมันกว้างมากเลยครับ ผมเกลียดมากเลยตรงนี้ แม่งเอ้ย ไม่ค่อยเหมือนกับพาราดอนเลยอ่ะ เฮ้ย ทูดอนว่าไง ตาย ยังไงเล่า ฮะ ยังไง เฮ้ย ไม่โดนว่ะ เฮ้ย ตาย ตกลงมาจากที่สูงเป็นไรไหม ไม่เป็นไรด้วย รู้แล้วครับ ไอตัวที่มันสามารถทำหินพังได้เนี่ย สามารถตกลงมาที่สูงแล้วไม่เป็นไรครับ ไอตัวพวกนี้ ดูดิ เห็นยังล่ะจระเข้แม่งเล่นผิดรุ่นกันแล้ว เฮ้ย นี่มันไอ้นี่นี่หว่าพิกมี่ แต่ผมไม่มีอ่ะ ผมไม่มีไอ้นั่นครับ ไม่มีลูกอมให้มัน มันเป็นลูกอมของไดโนโอเฮาครับ จะเป็นลูกอมไอ้ขนมนิดนึง ซึ่งสามารถให้มันกินได้ ว่าไงหมา หมาตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ เลเวลดีมีไหมเนี่ยหมาตัวนี้ ไม่ได้นี่หว่า เลเวลน้อยเกินไป ตายซะ หมาสายฟ้า ไอ้ทูดอน ตายซะ เฮ้ย ตาย ตายเลย ตายไปซะ แต่เวลาผมเล่นเมกาทีเรียมตัวนี้แล้วมันแบบว่า คือมันทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนเนี้ย บังคับก็บังคับยากกว่าอะไรซะอีกครับยิ่งว่าสัตว์ของ Eternal เนี่ยบังคับไม่ได้หมดเลยครับว่าไง ไอ้ทีเล็กเลเวลเท่าไหร่วะ145เป็นพวก robot เล็กครับ ตัวนี้ เฮ้ยนกของ Eternal อ่ะ เป็นนกไฟด้วยครับตัวนี้ ว่าไงครับเบนจารา เล่นผิดรุ่นแล้วมึง เอาดิ มาเลย เดี๋ยวก่อน เอาลูกดอกของเอนูนกิดีกว่าครับ เพราะว่าค่าสลบนี่เป็นล้านมาก ยิง โอเค ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่ได้วะมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นลูกดอกของพาราดอสครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาลูกดอกของไอ้นี่เลยดีกว่า ของเอนูนกิ โอเค ยิง ว่าไงล่ะ มา ทีเล็กใกล้จะสลบยังวะ ตามมาอยู่ครับ ตามมาอยู่ สไปโนมึงอย่าเสือกดิ เสือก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 อีกแล้ว ทีเล็กกำลังจะหนีแล้วครับตรงนี้ อะไรมึง ไอเสี้ยนหนามออกไปซะ ดูก่อนครับ ดูก่อน มาเลย อีกแค่ประมาณสัก นิดนึง มันก็ใกล้จะได้แล้วครับตอนนี้ โอเค เอาเลยยิง ตามด้วยลูกดอกของเอ็นนูนกิ ยิง อะไรอะ อะไรวะ เฮ้ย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 อโลโซลัส อโลโซลัสตัวนี้ อ๋อ นี่ไง ต้องปล่อยมันครับ มันถึงจะมีลูกสมุนออกมาด้วย โอเค อโลนี่เสือกไปทุกเรื่องเลยเฮ้ย T-Rex ตัวนั้น มาเลย เดี๋ยวเจอลูกดอกของอินนูนกิหน่อย ยิง โอเคขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วครับเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราทำการจับมันเลยครับ โอเคครับเรียบร้อย และที่สุดเราก็ได้ไอ้ robot ของตัว T-Rex มาแล้วครับ สุดยอดเลยโอเคเดี๋ยวพากลับบ้านเลย ไปกลับบ้านอย่างเดียว กลับบ้านไปซะ ว่าไงเส้นน้ำ สบายใจเลยนะ โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ